เราได้แกะกุ้งนี้มาเรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บนะครับพร้อมน้ำจิ้มนะครับ จะดูว่ามันแซ่บขนาดไหน น้ำจิ้มซุปๆเดี๋ยว
แต่ว่าคือ
สวัสดีครับวันนี้เราจะ เดินทางไปพัทยากันนะครับ วันนี้เราก็จะมา ทำคลิปกันนะครับว่าวันหยุดก่อน สิ้นปี ก่อนที่จะ เปิดภาคเรียนนะครับ โอเควันนี้จะขับรถกันไป นะครับด้านหลังมี น้องอำเปา โอเคครับไปกันเลย เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงพัทยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราพร้อมนะครับตอนนี้ครับข้างๆนี่คือทะเลนะฮะ วันนี้ก็เรามีเจอฝนกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะลงทะเลกัน น้องเปาพร้อมไหมครับ พร้อมด้วยยกมือด้วย โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึง ชายหาดจอมเทียนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะเตรียมตัวลงทะเลกันโอ้ตอนนี้ เป็นชายหาดที่สวยงามครับ เราจะเจอปลาไหมเนาะดูสิ อุ้ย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  เอ้าอันนี้ปลาอะไรนี่ อุ้ยอุ้ยโอ้นี่เขาเรียกปลาอ่างเปา ปลาอ่างเปาโอ้ย โอ้ยปลาอ่างเปาเหรอเนี่ย โอ้โหปลาอ่างเปาเนี่ย โอ้โหนี่ปลาอะไรเนี่ยทำไมตัวใหญ่จัง อุ้ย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  อุ้ยโย ลองดูซิจะลุกได้ไหมอุ้ยหุย ไอ้โยไอ้โยไอ้โย ไอ้โย โอ้โหโอ้โหมาเลย อ่ะทีนี้โล โอ้โห ไปไหน มันวิ่งลงรูไปแล้ว โอ้เหตุการณ์ไม่คาดฝันครับตอนนี้เราเจอปูฮะ โอ้โหไม่ทันนะครับ ไม่ทันครับ ปูช่วงเย็น เขาจะกลับบ้านเขาจะลงรู
โหเสียดายฮะ ไม่ทันเหรอพี่เปาไม่ทัน
ปูก็จะกลับบ้านแล้วมันจะ6 โมงแล้ว
ทุกคนถ้าเกิดเด็กอะ เห็นคลิปนี้นะครับ คงจะอยากกินเลยนะครับ
ดูสิ โอ้โห
Enjoy แบบโคตรๆเลยครับ
เอาโห นี่คือข้าวผัดจากสวรรค์ครับ อยู่บ้านไม่กินข้าวฮะ มา วันนี้น้องเปามาเต็มที่ฮะ สงสัยปีหน้าชุดว่ายน้ำนี่น่าจะต้องบริจาคแล้วนะฮะ มันจะเปะหมดนะฮะ ดูทรงครับปิ้นหมดแล้วฮะ นั่นนะฮะ อันนี้เป็นกุ้งเผาโอ้โห ซื้อในราคาที่แบบ ซอฟต์มาก200 บาทครับเกือบ20ตัว นะครับ200 บาทกับ20ตัวพร้อมน้ำจิ้ม แซ่บมากนะฮะ นี่เป็นกุ้งแบบ ไซส์ นิ้วโป้งเลย เยิ้มๆครับเยิ้มๆครับเยิ้มๆเลยครับ นี่ครับเยิ้มๆนะครับโอ้โห มาครับ สุดยอด เพราะว่าใคร ดูคลิปนี้ น้ำลายไหลตาม <laughs> อร่อยมากอร่อยมาก ครั้งที่แล้วจะบอกให้ความจริง ครั้งที่แล้วมา นั่งโต๊ะ สั่งมา 2-3 อย่าง 1,400 อันนี้200 <laughs> ดีใจมาก อันนี้เนี่ยโอ้โห มาต่อกัน เน้นๆครับเน้นๆครับ <coughs> เดี๋ยวเรา ก่อนจะกลับเนี่ยเราปล่อยหอยนี่ดีกว่า เราปล่อยหอยก่อนดีกว่า ที่เราเก็บไว้นี่นี่ นี่เร็ว เทเลยเทเลย
หอยอันนี้
เทเอ้ยห่วงยางไปแล้ว เดี๋ยวพ่อทีแล้วกัน
โอ้ยังไม่เลย
เดี๋ยว ปึ๊บเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวหอยมันจะลงไปเองนี่เห็นไหม
ไอ้ของยา
นี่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  นี่นี่หอยมันจะลงไปเองนี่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 เห็นยังเห็นยังโอ้โห อุ้ยไปละ นี่มัน
เฮ้ยหอยมันขยับ
ใช่ไง นี่ไง
เฮ้ยหอยลงไปเอง
เฮ้ย เอาลงไปแล้วลงไปแล้ว นั่นแหละเดี๋ยวมันจะลงไปเอง โอ้ไปเลย ไปแล้วไปแล้ว bye bye หอย bye bye หอยแล้ว bye bye ไปละ นี่ไงไปหมดแล้วโอเค bye bye หอยลง
เราเล่นน้ำกันจนตะวันลับขอบฟ้า ครั้งหน้าเราจะมาเยี่ยมเยียนใหม่ สวัสดีจอมเทียนพัทยา